สวัสดี ครับ เอฟ ซี ของ เสี่ยแพทบาร์เบอร์แล้วก็ เอฟ ซี ของพรานอีสานนะครับผม วันนี้นะครับผม ผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปชม ถ้ำ อีกหนึ่งสถานที่นะครับผมซึ่งมีความสวยงามอยู่ระดับต้นๆของจังหวัดหนองบัวลำภูอีกเช่นกันนะครับผม นู่นนะครับผม สิ่งที่เราเห็นอยู่ต่อหน้านู่นนะครับผม คือถ้ำเอราวัณนะครับผมจังหวัด หนองบัวลำภูนะครับผมสูงตระหง่านอยู่นู่นนะครับผมอันนี้ผมซูมให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเรา จะขึ้นไปดูความสวยงามด้านบนกันนะครับผมแต่ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างการเดินทางนะครับผมอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะถึงนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ขับรถมาถึงบริเวณเอ่อ เอ่อหน้าวัดหรือว่า หรือว่า ทางเข้า ถ้ำนะครับผมซึ่งจะเขียนบอกว่าถ้ำ วัดถ้ำเอราวัณนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับผม บนซุ้มประตูนู่นก็จะเป็น ช้างเอราวัณนะครับผมซึ่งเอราวัณนี่ก็แปลว่าช้างอยู่แล้วนะครับผมนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยนะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับผมอันนู้นก็จะเป็นป้ายนู่นก็จะเป็น ประกาศบอกมรดกของแผ่นดินใต้ร่มบารมีนะครับผม นู่นนะครับ เข้ามาภายในวัดก็จะเป็น ลานจอดรถบริเวณกว้างนะครับผม ซึ่งก็จะมีต้นไทรใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันนะครับ ตอนนี้เราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับผมมาถึงเราก็เริ่มกันเลยนะครับผม เดี๋ยวต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับผม เพราะว่าทางที่ดีขึ้นรองเท้าถ้าเป็นรองเท้าเตะมันอาจจะลื่นได้นะครับผม ไฟฉายนะครับผม ที่เราต้องเตรียมก็คือไฟฉายนะครับผมไปเที่ยวถ้ำนี่ขาดไม่ได้ต้องไฟฉายนะครับผม แล้วก็น้ำดื่มนะครับผมนี่น้ำดื่มครับ โอเคพร้อม ก็เดี๋ยวผม จะพาเพื่อนๆ ไปเดินเที่ยวดูบริเวณลานวัดโดยรอบก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะขึ้นไปบนยอดถ้ำข้างบนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับผม บริเวณลานจอดรถนี้ก็จะ สะอาดมากเลยนะครับผมก็จะมี ศาลาพักผ่อนนะครับผมสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับผม ได้มานั่งรับประทานอาหารกันนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู ในส่วน ส่วนข้างในนู่นนะครับผม ซึ่ง จะมีป้าย ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดหนองบัวลำภูน้ำตก ถ้ำเอราวัณนะครับผม สวยงามนะครับผมเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสก็ แวะมาเที่ยวชมได้นะครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับผม ข้างบนก็จะเป็น ยอดภูเขาหินนะครับผม เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับผม ด้านหน้านี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าน้ำตกจำลองประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะมีการ ปิดปรับปรุงนะครับผม นี่นะครับผม สวยงามนะครับผม แต่ถ้ามีน้ำตก ตอนที่ยังใช้งานอยู่เนี่ยคงจะสวยมากกว่านี้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรา ไปดู กันอีกจุดหนึ่งนะครับผม เราเดินมาถึงจุดนี้นะครับผมก็จะมี ป้าย กำกับไว้นะครับผม นี่นะครับผม มรดกแผ่นดินใต้ร่มบารมีนะครับผม นี่นะครับมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็ รายละเอียดต่างๆนะครับผม นี่ครับ โอเคครับผม ให้ดูบรรยากาศโดยรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู จุดที่เราจะ ขึ้นไปบนถ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็พาท่านผู้ชมเข้ามาชมอีกจุดหนึ่งนะครับผมซึ่งอยู่ลึกเข้ามาอีกจากจุดที่ผมได้นำเสนอจากจุดแรกนะครับผมก็จะมี พระบูชานะครับผมประจำวันเกิดนะครับผมนี่นะครับ ไปเรื่อยๆยาวไปนู่นเลยนะครับผม นะครับผม แล้วก็จะมีองค์พระพุทธรูป อยู่ใต้ต้นไทรนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูด้านในศาลาซึ่งเป็น ศาลา ในยุคในยุคเก่าก็ว่าได้นะครับผมซึ่งแต่ก็ก็ได้รับการเอ่อ ได้รับการ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับผม ซึ่งภายในศาลาก็จะ เอ่อ เป็นพื้นไม้นะครับผมเป็นไม้ลักษณะไม้เก่า แต่ละแผ่นนี่ใหญ่มากนะครับผม ทำด้วยช่างฝีมือปานีตพอสมควรนะครับผม นะครับ ต้นเสาของศาลาก็จะเป็นต้นไม้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็น ไม้อะไรนะครับผมต้นใหญ่ๆสวยๆนะครับผม นะครับ ผมพาหลายๆท่านเดินดูโดยรอบนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะพา เพื่อนๆมานมัสการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในที่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู ใกล้ๆนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็น น่าจะเป็น ก้อนหินนะครับผมก้อนหินแต่ว่ามีลักษณะขรุขระคล้ายๆเศียร คล้ายๆเศียรพระพุทธรูปนี่นะครับผม นะฮะนี่ คล้ายเศียรพระพุทธรูปนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะมีองค์พระพิฆเนศนะครับผม และสิ่งที่ <coughs> เห็นอยู่ในนี้นะครับผมก็คือโครงกระดูกของ ของช้างนะครับผมหรือว่าหัวช้างนี่เองนะครับผม นี่นะครับซึ่งมีอายุ น่าจะ น่าจะหลายปีพอสมควรนะครับผม เป็นหัวช้าง สองหัวนะครับผม หรือว่าสองตัวนั่นเองนะครับผมนี่ครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็เก็บบรรยากาศ ภายใน ศาลา หลังเก่านะครับผมมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวจากนี้ผมก็จะ ตัดคลิปตรงนี้ไปก่อนแล้วผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไป บน บนถ้ำนะครับผมหรือว่าไปชมความงามของถ้ำเอราวัณนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆ